สี่เคล็ดลับที่ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นผลค่ะ ใครก็อยากมีผิวขาวใสแล้วก็ดูออร่านะคะ วันนี้ห้ามพลาดกับเคล็ดลับนี้เลยค่ะ ข้อแรกก็คือให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดผิวและบำรุงที่ดีพอ การทำความสะอาดผิวไม่ใช่แค่ล้างหน้าปกตินะคะ เพราะในแต่ละวันถึงแม้เราไม่ได้แต่งหน้ากันแดดเราต้องทารวมไปถึงเราออกไปข้างนอกเจอฝุ่น เจอมลภาวะเป็นพิษ รวมไปถึงพวกแบคทีเรียเชื้อต่างๆ ควันท่อไอเสีย แล้วก็ฝุ่นพิษมากมายที่อยู่รอบตัวเรา การทำความสะอาดผิวพวกนี้จะดึงเอาคราบสกปรกออกมา ดึงสิ่งอุดตัน หรือว่าคราบพวกมลพิษต่างๆออกมาด้วย การคลีนซิ่งจึงสำคัญ เกดก็แนะนำนะคะ อย่างเกดเองก็คือจะใช้เป็นประเภท Micellar Water คนที่ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าไม่หนามาก หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีผิวธรรมดาไปถึงผิวมันเนี่ยก็ใช้แบบ micellar ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่มีผิวแห้งนะคะ สามารถจะใช้เป็นพวก cleansing ประเภท oil หรือว่าน้ำนมก็ได้ อีกนิดนึงว่าสำหรับคนที่แต่งหน้าหนาๆ แต่งหน้าจัดๆ อันนี้อาจจะต้องใช้แบบ oil เพราะว่าพวกเมคอัพต่างๆที่ติดทนติดนานติดเยอะเนี่ยเขาจะกันน้ำ ดังนั้นการที่จะดึงออกมาให้ดีก็คือจะต้องใช้ประเภท oil แล้วก็เมคอัพรีมูเวอร์ทำความสะอาดบริเวณบริเวณรอบดวงตาบริเวณริมฝีปากลิปสติกพวกนี้เอาออกให้หมดนะคะ ถ้าทำความสะอาดไม่หมดแล้วเราไปนอน หน้าเราจะหมองคล้ำ หน้าเราจะไม่สว่างใส รวมไปถึงสะสมมากๆเข้าผิวอุดตันกลายเป็นสิวได้ แล้วก็เป็นบ่อเกิดทำให้เกิดจุดด่างดำเป็นฝ้ากระต่อมาได้ค่ะส่วนการบำรุงก็เลือกการบำรุงที่อ่อนโยนปลอดภัยต่อผิว และตอบโจทย์ ถ้าคุณเป็นฝ้าต้องหาตัวสารสกัดที่เป็นลดเม็ดสีเมลานิน ในนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าห้ามกัดลอกนะ ห้ามใช้สารแรง เพราะไม่งั้นเราหน้าพังแน่นอน การใช้แบบอ่อนโยนอาจจะใช้เวลาหน่อยต้องอดทนหน่อย แต่ผลที่ดีก็คือเราจะมีสุขภาพผิวที่ดี ไม่ต้องเสี่ยงกับผิวพังนะคะ อันนี้สำคัญมากๆข้อที่สองค่ะ ให้ความสำคัญกับเรื่องอาหาร เพราะอาหารเป็นสิ่งที่เราเอาเข้าไป แล้วส่งผลแสดงออกมาทางเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ผิวเราด้วย You are what you eat นะคะ กินอย่างไรออกมาอย่างนั้น ถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลย เช่นอาหารแปรรูป อาหารทอด ของหวาน แอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ด้วยอันนี้แน่นอน ส่งผลกับผิวเลย ผิวจะอักเสบหมองคล้ำ เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ เป็นสิวได้ง่ายด้วย ส่วนของที่ดีที่เราควรเอาเข้าไปก็คือเช่นของสดๆทั้งหลายเช่นผักผลไม้หลากสีสดๆนะคะไม่แปรรูปน้ำก็ต้องไม่หวานไม่ใช่น้ำอัดลมไม่ใช่น้ำหวานที่ใส่น้ำตาลแต่เป็นน้ำดื่มธรรมดาน้ำแร่นี่แหละค่ะได้เลยวันละ สองถึงสาม ลิตรก็จะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นอาหารก็จะเช่นอย่างเช่นโปรตีนหรือจะเป็นในกลุ่มของปลาก็ได้ที่กินแล้วไม่อ้วนถั่วต่างๆโฮลเกรนพวกนี้ก็เกิดประโยชน์นะคะมีประโยชน์ต่อร่างกาย สามค่ะการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการนอนไม่พอทำให้ผิวเสียผิวไม่ได้ซ่อมแซมตัวเองในขณะที่เราหลับเพราะเราหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่ยาวหลับไม่มีคุณภาพการหลับที่ดีควรหลับให้ได้วันละ หกถึงแปด ชั่วโมงตรงนี้เต็มที่เลยผิวเราก็จะซ่อมแซมตัวเองเกิดโกรทฮอร์โมนด้วยแล้วก็มีความขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่สี่ต้องทาครีมกันแดดทุกวันอันนี้ไม่ว่าวันฝนตกแดดออกอยู่ในร่มอยู่กลางแจ้งหรือว่าอยู่ในออฟฟิศก็ต้องทาค่ะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราจะโดน ยู วี รอบตัวเราเนี้ยทำให้ผิวเราหมองคล้ำเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ยู วี ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแดดอย่างเดียวนะคะแสงจากจอมือถืออุปกรณ์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์มือถือทำให้เกิดฝ้าได้เช่นกันค่ะด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่กำลังดูแลอยากให้ผิวขาวกระจ่างใสลดฝ้ากระจุดด่างดำเกดแนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY สามชิ้นสามขั้นตอนตัวนี้เลยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำเติมน้ำให้ผิวผิวชุ่มชื้นขึ้นยกกระชับขึ้นอิ่มน้ำขึ้นและลดอาการแสบแดงแสบกร้านใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด บี บีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกและสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ